ไม่ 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 เรื่องที่หมอดูทักฉัน มันอะไรกันวะ จะมีเคราะห์ร้ายกันเหรอ แล้วเคราะห์ร้ายของฉันคืออะไรกันล่ะ
การมามีเหตุอันใดกัน หรือว่าหมู่บ้านของเราจะมีอีพวกโจรมาปล้นงั้นหรือ
สุรศรีข้าว่าเจ้าอ่ะเลิกบำเพ็ญเพียรแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านดีกว่านะไม่งั้นเจ้าอ่ะอาจจะเกิดอันตรายได้นะสุรศรี
ถ้ามันยังมีคนชั่วลอยนวลอยู่
อันตรายได้นะสุรศรี
ถ้ามันยังมีคนชั่วลอยนวลอยู่อย่างเงี้ย จะให้ข้าอยู่เฉยๆ พัฒนาหมู่บ้านไปเฉยๆ โดยมีเราสองคนอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้ไม่ได้หรอก